เราจะได้ยินสิ่งที่ลูกค้าพูดให้ฟังนะคะว่า เอ๊ะ อยู่บ้านไม่สบาย อยู่แล้วร้อน ต้องบอกว่าพวกเราก็เผชิญสิ่งที่เรียกว่าความร้อนอย่างรุนแรงที่ผ่านมานะคะในปีนี้ Heat Wave ที่ผ่านไปเนี่ยจริงๆมันสะเทือนเรามากๆเลยนะคะ เพราะว่า อุณหภูมิที่เราบอกว่ามันจะสูงขึ้นมากๆในปี สองพันสามสิบ เนี่ยวันนี้มันมาถึงเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เอส ซี จี เองก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามองเห็นปัญหาพวกนี้ค่ะ สิ่งที่เราพยายามที่จะใช้นวัตกรรมหรือการวิจัยเสริมเข้ามาในการพัฒนาสินค้านะคะ เพื่อให้เราสามารถใช้งานแล้วก็อยู่ทนกับพวกเราในสภาวะวันนี้ วันนี้เราควรจะแข่งขันกันเรื่องของการตอบโจทย์ลูกค้า นอกจากให้ลูกค้าได้มีทางเลือกที่ดีแล้วเนี่ย เรายังเพิ่มเติมในการใส่ อี เอส จี เข้าไป คือเรามองหาสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์สิ่งแวดล้อม สังคมนะคะ แล้วก็ความยั่งยืน เพื่อให้พวกเราอะค่ะ เลือกในสิ่งที่ตอบโจทย์ทั้งตัวเราเองแล้วทั้งโลก อันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วนะคะ หลังคาจะเป็นประการด่านแรกเลยที่ทำให้พวกเราเนี่ยปลอดภัยอยู่ในบ้าน หลังคาที่ดีนะคะ นอกจากว่าจะมีความทนทาน ตัวหลังคาเองเนี่ย ตัวชิ้นงานนะคะ มันจะต้องมีการพัฒนาตัวเนื้อให้มีความเหมาะสมกับสภาวะวันนี้ เราเชื่อว่าวัสดุเกือบทุกๆตัวตอนนี้ต้องมีการพัฒนาปรับปรุงใหม่ สมาร์ทบอร์ดเมื่อปีที่ ห้าสิบ ที่ผ่านมากับเนื้อปีนี้เองเนี่ยก็จะเป็นเนื้อที่แตกต่างไปอย่างสูงมาก ส่วนใหญ่สมาร์ทบอร์ดก็จะอยู่บนโครงเหล็กนะคะ โครง กัลวาไนซ์ แล้วการยืดหดตัวค่ะ บนสภาวะรุนแรงตรงนี้มันเกิดการยืดหดที่แตกต่างกัน เราก็ต้องปรับเนื้อเนี่ยค่ะให้มีความเหนียวทนนาน แล้วก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้น เราก็เลยออกตัวสูตรใหม่ที่เป็น สมาร์ทบอร์ด Max เกิดขึ้นมานะคะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นขั้นกว่านะคะ ซึ่งเราคิดว่าตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่เป็นขั้นสุดนะคะ เราออกตัว Excella Cresta Cresta จริงๆเป็นภาษาอิตาลีนะคะ แปลว่าสุดยอดหรือยอดพีระมิดนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นกว่าตัวนี้มันไม่ได้เกิดมาด้วยการแค่ทำตัวเซรามิกบวกดีไซน์นะคะ เราต้องมีการพัฒนาตัวเนื้อ มันจะไม่ได้เป็นแผ่นเรียบๆที่อยู่บนพื้นหรืออยู่บนผนังบ้านเราอะนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราต้องดีไซน์ให้มันเป็นแผ่นโค้งก็ดี หรือแผ่นที่มันมีเอ่อมี curve เนี่ยค่ะ มันจะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เกิดเชื้อราหรือจุดร่องรอยให้กับการเสื่อมสภาพ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเป็นส่วนสำคัญที่ เอส ซี จี นะคะ ได้เกิดนวัตกรรมทำให้พื้นผิวตัวนี้ค่ะ เหมาะสมกับการปริ้นสีเข้าไป ที่เป็นสีที่มีความหลากหลายเฉด และเรายังมีนวัตกรรมเรื่องของการเคลือบผิว ทำให้เกิดความทนทาน แล้วก็ยังสามารถที่อยู่บนหลังคาเรานะคะ รับสภาวะแวดล้อมสูงสุดในตัวบ้านของเราได้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ เอส ซี จี นำนวัตกรรมหลากหลายรูปแบบนะคะ ในการปรับปรุงทั้งตัวเนื้อ ตัวสี ตัวรูปแบบดีไซน์ แล้วก็มีการ co-design กับทางศิลปิน อย่างคุณปอมเป็นต้นนะคะ ในการสร้างสรรค์แล้วก็สร้างจินตนาการอันไร้ขีดจำกัด ก็อย่างที่บอกนะคะ เนื่องจากเรามีการพัฒนาตัวที่เป็นวัสดุศาสตร์ที่ดีสำหรับผู้บริโภคแล้ว ปีนี้เรายังมีแคมเปญอย่างต่อเนื่องกับทั้ง Smart Board Max แล้วก็ Excella Kesta นะคะสำหรับผู้บริโภคต่างๆ ที่ผ่านมานะคะ เราก็ทำแคมเปญที่ตอบ เอ่อ เขาเรียกคืนกำไรให้กับลูกค้าไปแล้วที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีของ เอส ซี จี นะคะ เราเป็นแคมเปญใหญ่จนถึงเดือนสิงหากันยานี้ เรายังมีแคมเปญหลักๆอยู่อีก สองถึงสาม แคมเปญนะคะ ที่จะออกตัวสินค้าและบริการใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัว เอ่อ Product and System ที่เราจะตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นการร้อนกันเสียง สามารถเดินเข้าไปหาสินค้าและบริการของพวกเราได้ใน เอส ซี จี Channel นะคะ ไม่ว่าจะเป็น SCGHome เอส ซี จี Experience ต่างๆ เอส ซี จี ก็ต้องขอขอบคุณทาง Marketeer นะคะ ที่ได้มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้ของเราหนึ่งปีนะคะ เอส ซี จี นะคะ เราอยากยืนเคียงข้างกับลูกค้า แล้วก็เติบโตไปกับลูกค้าทุกๆคนค่ะ เราเชื่อว่าการที่ลูกค้าเผชิญสภาวะแวดล้อมที่รุนแรง การที่ลูกค้าเนี่ยเผชิญสภาวะเศรษฐกิจ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็ยืนยันว่าเราจะยืนเคียงข้างกับสิ่งที่ลูกค้าเติบโตไป แล้วเราก็จะพัฒนาสิ่งใหม่ๆที่จะตอบโจทย์นะคะ แล้วก็ทำให้ดีขึ้นมากๆนะคะ ต่อๆไปค่ะ
S C G Passion for Better.